สวัสดีครับทุกคน เรามาดู ฮีโร่ ฮีโร่แล้วก็รวมหวยดังแล้วก็ รวมหวยซองนะครับผมเรามาดูกัน ดูฮีโร่กันนะครับทุกคน ฮีโร่ฮีโร่ อันนี้งวดที่แล้วหลุดนะทุกคนนะ นี่หลุด เจ็ดแปดเก้าไม่มานะแปดเก้า ส่วน ตรงนี้ยังเดินปกตินะเข้าสองนะ เสือตกถัง ยังเข้าสอง แล้วก็ พิมพ์ใจ พิมพ์ใจเข้าห้ากับสอง เด่นห้า อันนี้ ตรงนี้เข้าห้าสอง จับคู่ไม่มี มีเจ็ดมีแปดมีเก้าแค่นี้ มันไม่มีสอง อันนี้งวดนี้ ดูข้างบน นี่เลย ห้าหกเจ็ดนะงวดนี้นะทุกคนนะ ห้าหกเจ็ด เจ็ดก็ตรงนี้ ตกทางให้พิมพ์ใจ มันชนกันแค่เก้าตัวเดียวนะทุกคนนะ ชนเก้าตัวเดียว จับคู่กันได้ หกเจ็ดแปดเก้าสามเนาะ นี่นะ ตอนเช้าตอนเช้ามันก็จะวุ่นวายหน่อยนะทุกคนนะ เดี๋ยวมีเสียงน้ำเสียงตามน้ำพริกดำอะไรเขา นะ อันนี้อันนี้ งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วไม่มีนะ งวดที่แล้วเนี่ย หลุดนะ ที่เข้าเข้าตรงเข้าตัวกลับเลยให้เลขท้ายสองตัว ใบบน บอดนี่มาเหมือนเดิม ตาแดง แล้วก็ ตรงนี้ถือว่าหลุดนะ คม แม่นคมชัด รางวัลที่หนึ่งมาตัวเดียว นี่ก็มาตัว นะ โอเคนะ เดี๋ยวขยายให้ นี่เลย เกมเศรษฐี ติ๊กฮีโร่ แปดเก้าศูนย์ อันนี้เจ้าสัว เจ้าสัวออนไลน์ แล้วก็กิตติมา แล้วก็ปอดนี่ให้เราปอดนี่ ปอดนี่ก็เดินดีเดิน ตาแดง ปอดนี่ตาแดง ก็ แม่นคมชัดงวดที่แล้วไม่เข้านะเพราะว่าแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ไม่ใช่เจ็ดแปดเก้า ไม่ค่อยจะเห็นนะ แล้วก็มานี่เลย หวยดังนะทุกคนนะหวยดังนี่มาสองงวดแล้วนะ เข้าสองงวดแล้ว เข้าสองงวดติดเลย นี่ งงงงงงง อ่ะ ไม่ใช่นี่ ยังเป็นไฟงวดที่แล้วเข้าอีกนะครับ จากงวดก่อนนี่เข้าโต๊ดนะ งวดก่อนมันเข้าโต๊ดสี่หนึ่งห้า งวดที่แล้วมาอีก สองสองแล้วก็สองห้านะ งวดนี้นะครับ ว้าว ไปโดนไปโดนกองกอง วันนี้ให้เลขพี่น้องมาครับ หนึ่งสองสามสองสามสี่นะครับผม แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่ง นะ งวดนี้ อาจจะมาแถวๆนี้ก็ได้นะ อ่า งวดที่แล้วนะครับแต่ใต้ไม่เข้าล่างเข้านะเข้าสองนะ วันนี้เน้นไปที่สามอีกแล้ว เน้นไปเลย อันนี้งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วที่เข้านี่มีตัวนี้ตัวเดียว เจ้าอื่นไม่เข้า แล้วก็ข้างล่าง เข้านกตาทิพย์ ข้างล่างนะ นี่งวดนี้ครับ อันนี้ เก้าศูนย์นะทุกคนนะ นี่ผ่านไปนะ แล้วก็มาดูอันนี้ รวมหวยซองอันนี้อันนี้งวดที่แล้วนะ เก้าสองห้านะ อันนี้งวดนี้ บ้านหวยนี่ก็เดินดี มันไปตรงกับไอ้นั่น รวมอาจารย์ดัง สามสี่ศูนย์ ส่วนดวงนี้เน้นสามเก้านะครับเก้าล่างสามบน นะ ส่วนตรงนี้ งวดที่แล้วเข้า ห้าสอง วันนี้มีศูนย์สามหก แปดเก้าสี่ ศูนย์สามหกแปดเก้าสี่นะครับ ตรงนี้ นี่ของเก่านะครับ ของเก่างวดที่แล้วไม่มีใครเข้าเลย เขาแค่เลขเด่นตรงนี้ อันนี้ของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วที่เข้าก็มี หยกทิพย์เข้าสองห้า สองห้า แล้วก็ เวียงจันทร์ เข้าสองสอง อันนี้ งวดที่แล้วเพชรอีสานเขาแค่เลขเด่นนะ เด่นสอง อันนี้ก็เข้าไปสอง มีบนห้า ตรงนี้เข้าสองห้า เข้าตัวกลับ นะ มาดูของงวดนี้กัน หยกทิพย์ หยกทิพย์วันนี้ สามห้าหกเก้านะทุกคนนะหยกทิพย์ สามห้าหกเก้า สิบล้องวดที่แล้วไม่เข้า ผู้เฒ่าที่แล้วเขาเด่นห้านะ เพชรอีสานงวดนี้ให้ศูนย์สาม อาจารย์ไพโรจน์ไม่เข้าที่แล้ว เพชรลุงโรจน์เพชรไพโรจน์ เพชรลุงโรจน์ไม่ใช่อาจารย์ไพโรจน์นะ อาจารย์นี้นะ ให้ดูที่หยกทิพย์นะทุกคนนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ